ดูดวงชาวราศีเมษเตือนแล้วนะ คนคนนี้มาไม่ดี ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านควรที่จะต้องจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีเลือกคนดี นะครับก็จะเจริญรุ่งเรือง เลือกคนไม่ดีนะครับคบคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตพาไปหาผลนะครับคบคนดีเราจะเจริญรุ่งเรืองนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มันจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคำว่าดีมันก็คือคนดีแล้วอะนะผมคบคนนี้นะผมส่งผลหนุนนำให้ทำธุรกิจการงานการเงินก็ถือว่าดี คบคนนี้ทำให้ไปเล่าเรียนศึกษาหาความรู้จบปริญญาด็อกเตอร์ก็ถือว่าดี จะทำอะไรก็คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบเป็นคนคนนี้เป็นคนรอบคอบก็ถือว่าดีนะคนคนนี้เป็นคนที่สามารถต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนากับคนอื่นก็ถือว่าดีแต่ว่าเข้ามาใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเหยียบย่ำท่านให้จมดินแบบนี้ถือว่าดีหรือไม่เพราะฉะนั้นเตือนแล้วนางสวรรค์บนชั้นฟ้าโดนบันดาลโดนจิตโดนใจบอกท่านแล้วว่าลูกเอ๋ยอย่านะจ๊ะ นะคนคนนี้เป็นคนไม่ดีถ้าไม่ดีท่านก็อย่าเข้าไป ถ้าเข้าไปแล้วจะเจอเรื่องราวต่างๆโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตาชีวิตจะหาไม่เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับพระราชาแห่งเหรียญก็แปลว่าโชคชะตาจะได้นั่งบนบัลลังก์เอาไหม ครับอยากรวยไหมครับท่าน รวยรวยรวยครับอยากรวยไหมครับท่านรวยรวยรวยนะครับผม ทำนายดวงต่อ นะครับผม The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นท่านปักธงรอนะครับผมโชคชะตาของท่านขอทำนายว่าท่านจะเจริญรุ่งเรือง The Sun ปักธงรอแล้วซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเพราะฉะนั้นปัญหายาจกมีไหมมีเหมือนกัน นะผมเพราะว่าบุญกุศลวาสนาต่อให้นางสวรรค์ชั้นฟ้าโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านแต่ถ้าท่านดื้อคนมันไปรักเขาเรียกขออนุญาตใช้คำนี้ไปรักชั่วนะผมมันก็จะไม่ได้ดีนะมันก็จะไม่ได้ดีถ้าท่านทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วเพราะฉะนั้นถ้ารักชั่วก็จะได้ชั่วเพราะฉะนั้นนางเตือนให้ท่านเป็นคนดีและระวังคนที่คบหาท่านจะได้เจอ partner ที่ดีอำนาจบารมีวาสนาเราทำนายด้านบวกก่อนนะบางคนเจอเรื่อง partner ที่ไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นอำนาจบารมีวาสนาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้ประดิษฐ์ประดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงกับปัญหาต่างๆนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลการส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้ปฏิบัติดอยริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวานะครับผมเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถ้วยทองอำนาจบารมีวาสนาถึงเวลาของตัวท่านแล้ว ตกตำแหน่งชาลอต ครับผมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะมุ่งมั่น
ดูดวงชาวราศีสิงห์
กล้าที่จะจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันให้สังเกตในโชคชะตาครับ ครับผมปีศาจหมู่มารเข้ามาก้ำกายอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีครับผมเพราะฉะนั้นสังเกตดูให้ดี นะครับผมอย่าเชื่ออะไรคนง่าย นะครับผมดูให้ดีว่าคนคนนี้มาดีหรือมาร้าย เพราะฉะนั้นมันก้ำกึ่งในลักษณะนะครับเรื่องราวต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนดีตกตำแหน่ง Lover ถ้าเป็นคนร้ายตกตำแหน่ง Devil เพราะฉะนั้น The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตามนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาอย่าบอกว่าคนนี้ไม่ดีนะครับทุกคนล้วนแล้วแต่มีกิเลสต้องการมนต์เสน่ห์มนต์จันทราต้องการความสวยสดงดงามถ้าท่านไม่สวยเขาอาจจะรู้สึกแปลกๆรู้สึกอึดอัดอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าเกี่ยวกับคนที่มีกิเลสไม่ใช่เป็นคนดีหรือคนไม่ดีเพราะฉะนั้นมีกิเลสก็เป็นคนดีก็ได้แต่ว่ายังหลงไหลโมเมาอยู่นะผมเพราะฉะนั้นการที่ท่านเจอเรื่องราวต่างๆชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายกับใครบางคนอาจจะเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับ แต่ว่าขอให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้ดวงชะตาของท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ นับซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอัศวินขี่ม้าถือดาบประหารประหารศัตรูหมู่มาร ดวงชะตาจะเปิดควรหมั่นเช็คดวงชะตาตรวจเช็คสุขภาพว่าดวงชะตาของข้าพเจ้าตอนนี้เป็นอย่างไรครับผมเช็คก็ดีกว่าไม่เช็คก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับดูไม่รู้ว่าดวงชะตาเป็นยังไงเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดในช่วงชะตาที่จะส่งมอบอำนาจบารมีวาสนาจะเป็นนักรบเมื่อไหร่จะมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีตกตำแหน่ง The World ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนเป็นแปรผันเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีตกตำแหน่ง Hangman นับ The Star ส่องแสงมนจันทราจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าแต่ว่ามีเกณฑ์ชะตาต้องตกตำแหน่งดาบสองไขว้ เพราะฉะนั้นต้องได้เลือกต้องได้ทำ นะครับต้องคิดพินิจไตร่ตรองใครบางคนคิดร้ายนะครับกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆแก่ท่านพยายามผูกมัดหรือพยายามต้องการท่านไปเป็นสามีภรรยา นะครับแต่โลกทั้งใบหนักหน่วงเหลือเกินท่านเหมือนกับแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงให้ท่านหยุดทุกสิ่งทุกอย่างและไปศึกษาหาเล่าเรียนต่อปริญญาด็อกเตอร์ นะครับผมเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองกับเรื่องราวต่างๆนะครับสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตายังมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใดดวงชะตาของท่านนอนไม่หลับ มันอดทนอดกลั้นมันเหมือนใครบางคนเข้ามาทำให้เรารู้สึกอึดอัดย่ำแย่รู้สึกคิดถึงโหยหาหวงนะครับแทบจะทนไม่ไหวนะผมมันกระวนกระวายเราจะอยู่กับเขาไปได้นานแค่ไหน นะผมแบบนี้เกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นนะครับให้ท่านอดทนอดกลั้นเพราะว่าช่วงชะตาในช่วงนี้ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆนะผมท่านอาจจะนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนกับปัญหาต่างๆการตัดสินใจอย่างน่ากลัว นะผมการยื้อแย่งชิงไหวชิงพริบบังเกิดขึ้นในโชคชะตาต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดเพราะฉะนั้นเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่สำคัญอย่ามาล้อเล่นกับชีวิตชีวิตไม่ใช่ของเล่น นะครับผมในโชคชะตาอำนาจจะได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่า นะครับผมได้เจอกับคู่ครองที่ดีครับบุญกุศลวาสนาใครจะไม่มีในลักษณะนี้มีกันทุกคน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องตัดสินใจอย่างน่ากลัว นะครับการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะตกตำแหน่งนมูล นะครับผมการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ครับตกตำแหน่งนะครับผมอำนาจบารมีวาสนาพระจันทร์ ส่งมอบคุณงามความดี นะครับผมตาสับปะรดเกิดขึ้นมีคนแอบมองตัวท่านอยู่นะครับท่านจะทำอะไรที่ไหนรู้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไร่สวนไร่นานะครับผมลึกสวนนะครับหรือแอบทำอะไรอยู่ในห้องคนเดียวก็จะรู้นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตัวท่านอยู่เพราะฉะนั้นทำดีได้ดีเทวดาเขาชอบทำชั่วได้ชั่วเทวดาไม่ชอบเพราะฉะนั้น จงสร้างคุณงามความดีครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชาวราศีเมษเตือนแล้วนะคนคนนี้มาไม่ดีอำนาจบารมีวาสนา
ราศีเมษเป็นราศีแรกของจักรราศีมีดาวอังคารเป็นดาวปกครองชาวราศีเมษมักมีบุคลิกกล้าหาญมุ่งมั่น และเป็นผู้นำ โดยธรรมชาติเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆสำหรับชาวราศีเมษ ด้านการงาน ในเดือนนี้ดวงด้านการงานของชาวราศีเมษจะอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสก้าวหน้า และประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาความคิดสร้างสรรค์และความกล้าที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆ จะเป็นจุดเด่นที่ทำให้คุณโดดเด่น ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายพยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และไม่ด่วนตัดสินใจโดยใช้อารมณ์การทำงานเป็นทีมจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือสัมภาษณ์งานโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิดแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนข้างดีแม้จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นบ้างแต่ก็จะมีโชคลาภหรือรายได้พิเศษเข้ามาช่วยเสริมอาจได้รับเงินก้อนจากการทำงานพิเศษ หรือการลงทุนที่ผ่านมา ควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการตัดสินใจลงทุนในช่วงต้นเดือน เนื่องจากอาจมีความเสี่ยงสูง ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และสร้างวินัยในการออมการทำบัญชีรายรับ รายจ่ายจะช่วยให้คุณควบคุมการใช้จ่ายได้ดีขึ้น ในช่วงปลายเดือนจะมีโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามาอาจเป็นการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโบนัสพิเศษ ซึ่งจะช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินของคุณได้เป็นอย่างดี ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมษที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และพัฒนาตนเองความกระตือรือร้น และความมุ่งมั่นของคุณจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในการเรียน โดยเฉพาะในวิชาที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการแก้ปัญหา อย่างไรก็ตามอาจมีอุปสรรคบ้าง ในการจัดการเวลาและการรับมือกับความเครียดควรวางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบ และหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอการทำงานกลุ่ม หรือการศึกษาร่วมกับเพื่อนจะช่วยให้คุณเข้าใจบทเรียนได้ดียิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบควรทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ และฝึกทำข้อสอบเก่า ความพยายามของคุณจะส่งผลให้ได้รับผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมษที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือเพิ่มยอดขายความคิดสร้างสรรค์และการตลาดเชิงรุกจะช่วยดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่าได้เป็นอย่างดี ในช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆเข้ามาเช่น การร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและวิเคราะห์ความเสี่ยงก่อนตัดสินใจ การให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าและการสร้างความประทับใจ จะช่วยเพิ่มยอดขาย และสร้างความภักดีต่อแบรนด์ ควรใส่ใจในรายละเอียด และพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือบริการอย่างต่อเนื่อง เลขนำโชค เลขนำโชคสำหรับชาวราศีเมษในเดือนได้แก่ 1 4 9 13 27 โดยเลขเหล่านี้อาจนำมาใช้ในการเสี่ยงโชค หรือตัดสินใจในเรื่องสำคัญแต่ควรใช้อย่างพอประมาณและไม่หวังพึ่งโชคชะตามากเกินไป นอกจากนี้สีนำโชคประจำเดือนนี้คือสีแดงและสีส้มการสวมใส่เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับที่มีสีเหล่านี้อาจช่วยเสริมพลังและความมั่นใจให้กับคุณ เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางของชาวราศีเมษในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาจะมีโอกาสได้พบปะผู้คนใหม่ๆ และเปิดประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวควรวางแผนล่วงหน้า และตรวจสอบรายละเอียด ให้รอบคอบอาจมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน หรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่ด้วยความสามารถในการปรับตัวของคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี การเดินทางในช่วงปลายเดือนจะราบรื่น และประสบความสำเร็จมากกว่าช่วงต้นเดือน หากมีโอกาส ควรวางแผนเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆ ที่ไม่เคยไปมาก่อนเพื่อเปิดมุมมอง และสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ สรุป เดือนจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีเมษ ทั้งในด้านการงานการเงิน และการศึกษาความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสาร และการตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไปการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการพิจารณาอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ ท้ายที่สุดการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน จะช่วยให้คุณมีพลังในการก้าวไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคง เชื่อมั่นในตัวเองและใช้พลังบวกของคุณในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชีวิตและคนรอบข้างเดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับชาวราศีเมษอย่างแน่นอน ชาวราศีเมษจะพบกับเดือนแห่งพลังและการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เสริมพลังและความมั่นใจทำให้คุณมีแรงผลักดันในการทำสิ่งต่างๆ และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตรวมถึงเรื่องความรักด้วย ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวเมษที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ส่งเสริมการสื่อสารและความเข้าใจในความสัมพันธ์ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้น และอยากทำอะไรใหม่ๆ กับคู่ของคุณนี่เป็นโอกาสดีที่จะวางแผนกิจกรรม หรือการผจญภัย ร่วมกันการทำสิ่งที่ท้าทาย ด้วยกันจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ และสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน อย่างไรก็ตามระวังความใจร้อน และการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ พยายามรับฟังความคิดเห็นของคู่ของคุณ และคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจในเรื่องสำคัญ กลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อาจเป็นเรื่องของความเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือการจัดการกับความเครียด ในชีวิตประจำวันนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้ฝึกทักษะการสื่อสารและการแก้ปัญหาร่วมกันใช้พลังและความกล้าของชาวเมษในการเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็อย่าลืมที่จะใจเย็นและเห็นอกเห็นใจคู่ของคุณด้วย ช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาแข็งแกร่ง และมั่นคงยิ่งขึ้นหลังจากที่ผ่านความท้าทายมาด้วยกันคุณจะรู้สึกถึงความเข้าใจและความผูกพันที่ลึกซึ้งขึ้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการวางแผนครอบครัวหรือการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆด้วยกัน ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวเมษที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองดาวอังคารจะเสริมความมั่นใจ และความกล้าให้คุณทำให้คุณดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น ช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกกระตือรือร้นและอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆนี่เป็นโอกาสดีที่จะเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานอีเวนต์หรือแม้แต่การลองใช้แอปหาคู่คุณอาจพบเจอคนที่น่าสนใจและมีพลังงานที่เข้ากันได้กับคุณอย่ากลัวที่จะแสดงความสนใจหรือเริ่มต้นบทสนทนาความมั่นใจและความกระตือรือร้นของคุณจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้คน กลางเดือนคุณอาจพบว่าตัวเองกำลังสนใจใครบางคนเป็นพิเศษแต่อย่าเพิ่งรีบร้อน หรือคาดหวังมากเกินไปให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้งใช้พลังการหยั่งรู้ของคุณในการอ่านคนและสถานการณ์แต่ก็อย่าลืมเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆด้วย ระวังความหุนหันพลันแล่นที่อาจทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด ในเรื่องความรักพยายามคิดให้รอบคอบ และไม่ด่วนสรุปอะไรเร็วเกินไปการให้เวลากับความสัมพันธ์ในการเติบโตอย่างช้าๆและมั่นคงจะเป็นผลดีในระยะยาว ช่วงปลายเดือนคุณอาจพบเจอคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงและรู้สึกเชื่อมโยงทางอารมณ์นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ที่มีความหมายแต่ก็อย่าลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเอง และความเป็นอิสระที่คุณชื่นชอบการหาสมดุลระหว่างการให้และการรับในความสัมพันธ์จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีเมษ 1. ควบคุมความใจร้อน ชาวเมษมักจะมีพลังและความกระตือรือร้นสูงแต่บางครั้งก็อาจทำให้ใจร้อนเกินไป พยายามหายใจลึกๆและคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจหรือพูดอะไรออกไป 2. ฝึกความอดทน ความรักต้องใช้เวลาในการเติบโตอย่าเร่งรีบหรือกดดันตัวเองหรือคนรักมากเกินไป ให้เวลากับความสัมพันธ์ในการพัฒนาอย่างเป็นธรรมชาติ 3. เปิดใจรับฟัง แม้ว่าคุณจะชอบเป็นผู้นำแต่การรับฟังความคิดเห็นและความรู้สึกของคนอื่น ก็เป็นสิ่งสำคัญพยายามฝึกทักษะการฟังอย่างตั้งใจ 4. หาสมดุลระหว่างความเป็นอิสระและการผูกมัด ชาวเมษชอบความเป็นอิสระแต่ความรักก็ต้องการการอุทิศตัวบ้างหาจุดสมดุลที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ และมีความสุข 5. ใช้พลังงานของคุณในทางสร้างสรรค์ แทนที่จะปล่อยให้พลังงานส่วนเกินนำไปสู่ความขัดแย้งใช้มันในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์ หรือการออกกำลังกายร่วมกับคนรัก โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีเมษในเรื่องความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดจงใช้พลังและความกล้าของคุณในการสร้างและพัฒนาความสัมพันธ์แต่ก็อย่าลืมที่จะใจเย็นและคิดให้รอบคอบด้วยการเรียนรู้ที่จะสมดุลระหว่างความกระตือรือร้นและความอดทนจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในความรัก ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพราะเมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเองคุณก็จะสามารถมอบความรัก และการดูแลให้กับคนอื่นได้อย่างเต็มที่ความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นในเดือนนี้จะเป็นโอกาสให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตทั้งในด้านความสัมพันธ์และการเข้าใจตัวเองจงเชื่อมั่นในตัวเองและก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจเพราะดวงดาวกำลังเอื้ออำนวยให้คุณได้พบกับความรักที่เติมเต็มและมีความหมาย